อะไรนะ อะไรวะ ย้อนเวลากลับไป หวัดดี cameraman ฮ่าฮ่าจะโดนต่อยแน่ เฮ้ยอะไรนะ เฮ้ยไม่นะ อ้า เฮ้ยผมมาแล้ว อายมาชั่วเด้อ อายชื่อว่าไททันคอกแมน หยุดเวลาได้นะหนีแน่ ตายซะพวก Skibidi กระจอก เออแกตายแน่ไททันคอกแมน คิดว่าอายจะกลัวเหรอหยุดเวลาสิแดง เออ เอ้ยให้มันไปเป็นพวกเราดีกว่า นี่แน่ แกต้องเป็นพวกฉัน ทำตามคำสั่งครับหัวหน้า เฮ้ยไอ้พวกลูกกระจอก ฉัน อยากมาทำหัวหน้าฉันนะ เฮ้ยอะไรวะ ไอ้ไททันของมัน ชั่วอายกลัวล่ะ